การสร้างกรรมทำกรรม ทำชั่วก็เช่นเดียวกัน ทำชั่วนี่ แก้บ่ได้เด้ ทำชั่วก็คือเป็นชั่วไปเลยบ่เป็นผลดีไปได้ทำชั่วก็คือความ ทุกข์ในหัวใจเฮาเฮาลองไปทำชั่วเบิ่งใจเฮาสิเศร้าหมองทันที ทำดีเฮาก็สิใจสว่างไสวมีความสุขเพิ่นว่าสร้างบุญ แก้บาปได้บ่เพิ่นว่าแก้บ่ได้ญาติโยมนะแก้บ่ได้บุญก็คือบุญบาปก็คือบาป เป็นคนละอันกันบ่ได้เหมือนกับบางคนว่าไปทำบุญแก้บาปนี่บ่ได้แต่ว่าเพียงแค่ว่าเฮาทำชั่วมาแล้วเฮาพยายามทำดีให้มันหลายๆให้ความดีนั้นมีกำลังสูงมีกำลังแข็งแรงสิได้ข่มกรรมชั่วตัวนั้นเบาบางลงไปความชั่วนั้นสิบ่ค่อยปรากฏให้เห็นสินึกเห็นแต่กรรมดีที่เฮาสร้างเฮาทำแต่ผู้ใดทำกรรมชั่วเป็นอาจินเป็น ปุนับปุนังคือบ่อยๆทำไปแล้วนี่บ่มีความดีติดเลยนี่ ใจมันก็สินึกเห็นแต่ความชั่ว ความชั่ว เศร้าหมองทุกทันทีนึกเห็นยามใดก็เศร้าหมองพยายามนึกถึงกรรมดีก็ บ่เห็นเพราะว่าความดีมันน้อยกว่าความชั่วฉะนั้นสิ่งที่ต้องเฮ็ดคือความดีเฮาทำบาปมาแล้วทำชั่วมาแล้วก็สร้างมันมันแก้ไขบ่ได้เพิ่นว่าอดีตมันแก้ไขบ่ได้พระพุทธเจ้าว่าอดีตแก้ไขบ่ได้แต่ปัจจุบันนี่เฮาสามารถทำให้มันดีได้ทำให้มันเจริญขึ้นเพราะความดีนี่มีกำลังขึ้นนี่ มันจะเป็นกำลัง ทับถมความชั่วตัวนั้นเบาบางลงไป แต่ว่าความชั่วนั้นก็บ่หายก็ต้องได้ไปรับนี่แหละเพิ่นว่า เวรกรรมนี่มันก่อกันคือเสือกข่าวไปทำดีทำชั่วกรรมดีกรรมชั่วมันต้องนำจองหนาวสนองเกี่ยวทรงนำ บ่มีการที่ไปแก้ได้ บ่คืออันนั้นเด้ บ่คือการพายเรือ แก้วเรือบ่ทันฮอด บัดจมลงใต้ตะฟัง ปลูกเฮือนผิดคิดพลาดพลั้งหาได้ปลูกไม้แทนตัดผมผิดคิดเครียดแค้นเจ็ดมือปงไม้มา เสียเงินตาเป็นแสน บ่ตายหาได้เพิ่นว่า อันนั้นบ่คือกันเด้สิ่งเหล่านั้นมันยังหาได้ เงินทองหายไปยังหาได้ปลูกเฮือนผิด คิดมือเฮือนพังก็ยังปลูกใหม่ได้ ตัดผมผิด7มื้อเฮาก็ตัดใหม่นะปงขึ้นมาใหม่เฮาก็ยังแก้ได้แต่ว่ากรรมดีกรรมชั่วเนี่ย มันแก้ไขบ่ได้ทำดีก็คือดีทำชั่วก็คือชั่วเนี่ยจังเป็นกรเพิ่นว่านั่นแหละแก้วเหือบ่ทันฮอดปัดจมลงใต้ตะฟังปลูกเฮือนผิดคิดผาดพังหาได้ปลูกใหม่แทนตัดผมผิดคิดเครียดแค้น7คืน7มื้อปงคืนมาเพิ่นว่า เสียเงินตาเป็นแสนบ่ตายหาได้นะญาติโยมเคยได้ยินบ่ล่ะนะก่อนนี่นะ นี่แหละเป็นคติเตือนใจคือกัน แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันระหว่าง ก่อนที่อาตมาเว้าเมื่อกี้ คำพูดอาจเว้ามื้อนี้เมื่อกี้นี่แล้วก็กรรมดีกรรมชั่วกรรมแตกต่าง กันก็คือ มีดีมีชั่ว ทำไปแล้วแก้ไขบ่ได้ คือจังตัดผมคือจังปลูกเฮือนผิดตัดผมผิด คือจังเงินตาที่เสียไป อันนั้นมันยังหาไม่ได้ นี่คือคติธรรมให้ญาติโยมนำไปพิจารณาสั้นๆนะ สั้นๆสั้นๆสุดท้ายนี้กะ จตุพรทั้งสี่ข้อขอย่อสู้ให้ทานคืออายุวรรณะสุขะพละตามต้องการให้เจ้ากลับคืนบ้านศรัทธาท่านจงเจริญเด้อเอาสาธุ <laughs> ลาศีลเด้อบัดนี้
ม่วนหลาย